ดีแล้วล่ะ พอแล้ว ส่วนเรื่อง Facebook เรื่องโซเชียลเรื่องหยัง มันคือมันเป็นกำไรของเราเนาะมันอาจสิบ่ได้คือเก่าหรืออาจสิดีกว่าเก่าการเราตั้งไว้ ตรงจุดหนึ่ง เนาะเราก็ทำหน้าที่แล้วก็มีค่าแรงอันนั้นบ่หยังดอกคันคาดหวังหลายคืออ้ายก็รู้เนาะเพราะอ้ายก็เฮ็ดคือกันเพราะว่าบางเดือนมันก็บ่ได้เลยนะมันเฮาคันเฮาคาดหวังเฮาสิเสียใจนะกำลังใจ ให้เอางานของเจ้าของทีหลังโอ้ก็ดีแล้วเดะเห็นบ่อยู่นำอ้ายอยู่เมาๆแมะๆคอยอยู่จั่งได้ปานนี้สิไปเฮ็ดอิหยังคันแม่นไปเฮ็ดอย่างอื่นสิได้เร็วปานนี้บ่แม่นบ่หรือคันใจน้อยคันหนีไปก็จั่งซั้นล่ะมัน
เจ้าส่วงเราจะได้เรือนได้หยังแล้ว ก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่
ก็ต้องหา ต้องไปหาคือเก่าทั้งๆที่อยู่นี่ก็มีงานมีหยังเราก็จัดการเจ้าของอยู่ แต่ตอนนี้เจ้าของก็เป็นผู้ใหญ่ให้อ้ายนำ
ก็เครื่องคนแล้วล่ะแนนเราก็ไปจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยเรื่อยของเราเอออีหลี
แบบอย่างให้เขา <laughs> เออ
สุดท้ายก็พู้นล่ะอยู่บ้านสวนพู้นตั่ว
มันมีศักดิ์ศรีเดะมันยิ่งใหญ่เดะนางได้แม่นบ่ซั้นคนมองมาใจเกินร้อยเขาก็เห็นโต
ถ้าเจ้าอยู่นี่เจ้าก็เป็นโลโก้
มันได้พิสูจน์เจ้าของพร้อมว่า พอส่ำนี้บ่
เออ
มันก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เอ
เออแม่น
ขอบคุณ
อ
ใจเกินร้อย
นั่นล่ะก็อยู่เมาะๆแมะๆไปได้ปานนี้ดีคักแล้วล่ะ
ดีใจนำ
<laughs> ดีแล้วนะแต่นี่มาเว้ากันเลยเด้
ขอบคุณค่ะ